สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Blox fruits มือใหม่ อี พี ที่ สิบแปด อี พี นี้เราก็ยังอยู่กับผลสายฟ้าอีกเช่นเคย คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นคลิปแบบว่า เอ เอฟ เค รอคนมาสุ่มผลนะ แต่คลิปนี้เรากลับมาแล้วครับ Blox fruits มือใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บความชำนาญให้ได้ สองร้อยห้าสิบ นะ ก็คือ skill สุดท้ายนั่นเอง พอเก็บความชำนาญครบนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ผลนี้กัน นี่ผลช้างนะครับ มีน้องๆให้มานะ อย่างแรผลเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเวลกันดีกว่า แต่ก่อนจะไปเราไปสุ่มผลดีกว่า ไปครับ เฮ้ย โอ้โห ลืมไปครับ ตอนแรกว่าจะสุ่มผล ตังค์ไม่พอนะ โอ้โห เดี๋ยวไปเก็บตังค์กันก่อนดีกว่า ไปครับ เอามาวันนี้ต้องได้ skill สุดท้ายให้ได้ ลุยครับ ลุย ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้พี่หน่อย อยากได้ ห้าสิบ ไลค์อ่ะ เออ ขอบคุณมากครับน้องๆ ถ้าใครกดไลค์ให้พี่ ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันคลิปนี้ครับ ลุย ตูม อืม skill ตัว C นี่คือเสียงดังมาก อี พี นี้ไม่รู้จะมี เอฟ ซี แบบมาลากมอนให้หรือเปล่านะ เออ เพราะว่าก็น้องๆน่าจะเปิดเทอมกันหมดแล้วนะ ไม่น่าจะแบบมีเวลาว่างมาเล่นช่วงบ่ายๆเช้าๆอะไรอย่างนี้ บางคนก็มาช่วยนะครับหวังดี บางคนก็ไม่ได้มาช่วยนะครับ มาแกล้งพี่ ส่วนมากที่เจอก็คือมาแกล้งนะครับ <laughs> มาช่วยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อี พี นี้ก็หวังว่าคงไม่มีใครมากวนนะ เก็บเวลยาวๆไป เก็บเงินด้วย โอ้โห เงินไม่มีละ ตอนนี้ความชำนาญเราก็อยู่ที่ สองร้อย แล้วนะ อีก ห้าสิบ ความชำนาญเราก็จะได้ skill V มาแล้ว โอ้โห น่าจะนานมากๆเลย โอ้โห ตอนนี้เราก็ความชำนาญ สองร้อยสิบ แล้วนะ โอ้โห บอกเลยว่านานจัดจัดพอเก็บนานอย่างเงี้ยคือคิดถึงน้องๆเลยครับ ที่มาคอยลากให้พี่ บอกเลยว่า อี พี ที่แล้วนี่น้องๆมาลากให้นี่ยังไวเลยนะ พอมาเก็บคนเดียว โอ้โห บอกเลยว่าโคตรนาน ใช่ คิดถึงพวกเองว่ะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปตีบอสดีกว่า นี่ครับ เราไปตีบอสเจเรมี่กันดีกว่า ต่อไปนี่ไม่เคยเจอนะ เซิร์ฟธรรมดา มันตายก่อนตลอดเลย หวังว่ารอบนี้เราจะไปเจอนะ ปุ๊บ โอ้โห ไม่เจอเหมือนเดิมครับ แม่ไอ้บอสตัวนี้นี่คือมันมีอะไรดีวะ ทำไมแบบมาไม่เคยเจอเลย คนแย่งกันตีหรือไงไอ้เจ้าบอสเจเรมี่เนี่ย อ่ะ กลับไปฟาร์มมอนเหมือนเดิม โอ้ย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 ใครมาวะ เรียบร้อยครับ ไอ้พวกผู้เล่นแบบโหดแล้วไง เวลมันเยอะแล้วเขาก็มารังแกเราอะพอเห็นเราปุ๊บมันก็ฆ่าเลยนะ ให้ผมได้เกิดบ้างกับพี่ โห ดูดิครับ น้ำมันมาไล่ตีมอน quest เราหมดเลย แล้วเราจะ quest ยังไงอะทีเนี้ย ดูมาดิครับ ดูดิ เฮ้ย จะเก็บเวล โอ้โหเฮ้ยขอเวลบ้างว่าเราสู้มันไม่ได้นะเวลมันสูงไงตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวโอ้โห เรียบร้อยครับ อี พี นี้ดูทรงแล้วไม่น่าได้เก็บมาร์ทแล้ว <laughs> โอ้โหโดนคนกวนแบบจัดๆแล้วมันแบบเดินไล่ตีทำไมก็ไม่รู้มันทำเพื่ออะไรครับเนี่ยเฮ้ยออกไป ก็เราน่าจะไม่ได้เก็บเวลแหละเราแย่งมันไม่ทันเลยนะมาตีแป๊บเดียวตายเลยครับก็คงต้องรอจนกว่ามันจะไปนะเออโอ้ยมันมาแล้ว โอ้โห มันไม่ไปสักทีนะไอ้ตัวนี้เฮ้ยมันเหมือนจะไปแล้วนะเฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งแล้วโอ้เสร็จแล้วดีอย่างนี้ในที่สุดมันก็หยุดแล้วครับแม่นึกว่า อี พี นี้นี่เราจะไม่ได้เก็บเวลซะแล้วเจอกวนแบบไม่ให้เราซักตัวเลยนะมอนแต่ในที่สุดเขาก็ไปแล้วครับมันก็ได้เวลาที่เราจะเฉิดฉายแล้วไง โอ้โห แล้วก็ความชำนาญสองร้อยยี่สิบแล้วครับอีกแค่สามสิบเท่านั้นอีกแค่นะโอ้โหดูเหมือนน้อยนะครับแต่โคตรนานเลย <laughs> อีกสามสิบเนี่ยเรียกว่าง่วงได้เลยนะ โหแล้วเราก็เวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับเหมือนจะมี quest ใหม่มานะโหให้เราย้ายเกาะแล้วนะไปครับไปลุย quest ใหม่กันดีกว่าเพื่อเราจะเก็บความชำนาญได้ไวขึ้นนะไปครับ quest ใหม่เราอยู่ไหนไงเจอละคนเรือโทต้องโดนเรากระทืบ โอ้ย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 โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย skill สองเราใช้ไม่ได้โอ้มันติดข้างบนชิบหายแล้ว skill สองเราใช้ไก่พวกนี้ไม่ได้ครับคือมันติดใบไม้ข้างบนโอ้บันไลแล้วไงต้องหาที่โล่งๆอะปลาจะได้พาได้ ตูมตูมตูมโอ้เหมือนว่ามอนมันจะมี skill ด้วยนะน่ากลัวจริงๆครับไอ้พวกมอนมี skill เนี่ย โอ้ดูดิโอ้โห skill สองเราติดใบไม้หมดเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหแต่ผมรู้สึกว่าเรากลับไปฟาร์มที่เก่าดีกว่านะคือตรงนี้เราใช้ skill บาง skill ไม่ได้ครับมันติดข้างบนน่ะอย่าง skill ที่สองเราอะคือมันติดใบไม้ไอ้พวกนี้นะโอ้โหอย่างแย่เลยครับทำให้เราแบบช้ากว่าเดิมมากๆเลยไปครับเรากลับไปที่เดิมดีกว่าไวกว่าเยอะเลยอย่างน้อยเราก็ปิดมอนได้ไวกว่าเฮ้ยโอ้โหไหนๆเราก็แวะมาคาเฟ่แล้วครับนี่เรามีตังค์แล้วนะตอนนี้แวะสุ่มผลสักหน่อยดีกว่าเพื่อได้ผลแบบว่าสุดโหดครับว่ารอบนี้มีความรู้สึกว่าเราจะได้ว่ะโอ้โห มาแล้วครับ นี่ <laughs> เกลือเก็บได้ไหมโอ้โหเก็บไม่ได้ด้วยโอเคเอาวางไหมเก็บไม่ได้ก็วางทิ้งไหม ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะเฮ้ยเดือแฟตเฮ้ยอ้าวแล้วเหมือนจะมีคนมาครับอ้าวมาเรียกพี่อย่างนี้อย่าบอกนะว่าเป็น เอฟ ซี ทายน้องหน่อยดีกว่าว่าไงครับน้องนี่เหมือนจะเป็น เอฟ ซี นะโอ้ว่าแต่ เอฟ ซี คนนี้ไม่ไปโรงเรียนเรื่องไงครับวันนี้ <laughs> หรือว่าแอบเล่นที่โรงเรียนเนี่ยโอ้โหไม่ดีนะครับน้องเล่นเกมในเวลาเรียนแต่ถ้ามาดูพี่ก็ไปอย่างเอ๊ะน้องก็ถามว่าอะไรเนี่ยวันนี้ทำคลิปไหมครับก็กำลังทำอยู่นี่ไงครับน้องอย่าเพิ่งกวนพี่สิ เหมือนจะมี เอฟ ซี มาทวงคลิปนะครับเมื่อกี้ใจเย็นครับน้องพี่กำลังทำให้อยู่นะ <laughs> พี่กำลังเร่งทำให้อยู่เนี่ยวันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้จะได้ไม้ครบสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าเนี่ยเก็บยากเก็บเย็นเหลือเกิน เอฟ ซี คนเมื่อกี้นี่น่าจะแอบเล่นในเวลาเรียนนะเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปมันไม่ดีนะเล่นเกมในเวลาเรียนนะแต่ถ้าเปิด YouTube ดูคลิปพี่ก็ว่าไปอย่างแหมขออนุญาตไปดูไอ้เจ้าเจรามี่อีกรอบสิมันต้องเกิดแล้วดิขอซัดหน้ามันสักทีเถอะวะไปไม่เคยเจอตัวเลยเฮ้ยโอ้โห เจอแล้วครับมันยืนแอคอยู่ตรงนั้นนี่เองมาขอเปิดด้วยมังกรสายฟ้า อุ้มขยมเข้าไป สายฟ้าลงโทษโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันพุ่งใส่เรา มันมี skill ยังโหดเลยนะเมื่อกี้เกือบตาย เฮ้ยอะไร ตายครับ เรียบร้อยไม่เห็นได้ item อะไรเลยอะไม่เห็น drop อะไรสักอย่างเลยกลับไปเก็บเวลดีกว่า โอ้โหความชำนาญสองร้อยสามสิบแล้วครับโอ้ยโคตรดีใจน้องๆคงงงใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงดีใจขนาดนี้เพราะว่ามันเก็บยากมากๆอีกแค่ยี่สิบเท่านั้นครับเราจะได้เห็นนะ skill สุดท้าย โอ้ยแล้วความชำนาญเราสองร้อยสี่สิบแล้วครับอีกแค่สิบความชำนาญเท่านั้นแล้วน้องๆก็จะได้เห็น skill สุดเท่ครับ skill ตัว V skill สุดท้ายนะไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าเก็บเยอะขนาดนี้ต้องโหดแหละเราจะต้องอดทนอีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โหสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วอีกแค่หนึ่งเท่านั้นโอ้โหแล้วตอนนี้เลเวลเราอยู่ที่เก้าร้อยสามแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยครับได้มาแล้ว skill สุดท้ายมามาลองใช้ดูดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนปุ๊บ ชาร์จชาร์จชาร์จครับ โอ้โหมันบอลเกนกินี่มา <laughs> skill คล้ายๆ skill สุดท้ายของผล dark เลยครับเป็นเหมือนบอลเกนกิอ่ะโอ้โห ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวไปลองใช้กับมอนเลยดีกว่าจะแรงหรือเปล่าครับมาลองใช้กับมอนดูปุ๊บ บอลเกนกิ ตูม วูทีเดียวครึ่งหลอดครับโอ้โห skill โคตรเท่ ไม่อยากนึกสภาพเลยว่าถ้าตื่นเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนที่เราตื่นแค่ skill เดียวเองนะปุ๊บ Thunder Bomb ตูม สุดจัดครับน้องๆมาครับสุดท้ายเราก็เก็บ skill ของผลสายฟ้าครบทุก skill สักทีนะโอ้โหใช้เวลานานมากคือตอนนี้เลเวลเราก็อยู่ที่เก้าร้อยห้านะแล้วความชำนาญอยู่ที่สองร้อยห้าสิบก็คือได้ skill สุดท้ายพอดีโอเคครับ อี พี นี้ก็อาจจะมีแค่เท่านี้นะส่วน อี พี หน้านี่เลยครับ spoil ก่อนเลยนี่อาจจะเป็นผลช้างนะเออไม่อาจจะเป็นดีอาจจะใช้ผลช้างเลยแหละอยากรู้จริงๆว่าผลช้างเนี่ยมันดีหรือเปล่านะในการใช้เก็บเวลเออถ้าน้องๆรู้ก็แบบช่วยคอมเมนต์ให้บอกให้พี่ทีนะว่ามันดีหรือเปล่าแต่คิดว่ามันน่าจะเก็บเวลยากอะมันไม่ใช่สายโลเกียไงมันยืนวัดกับมอนไม่ได้อะน่าจะแต่ไม่รู้ว่า skill มันจะแรงหรือเปล่านะถ้าใครเคยใช้ก็บอกพี่ทีว่ามันโหดหรือเปล่าเจ้าผลช้างเนี่ยโอเค อี พี นี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ อาจจะเป็นการเก็บเวลแล้วก็เก็บมาร์ทให้ให้ครบนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เออ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักร้อยไลค์ได้ไหมคือพี่แบบยังไม่มีคลิปไหนแบบถึงร้อยไลค์สักทีเลยนะ เออ น้องๆช่วยกดให้พี่หน่อย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า แล้วเจอกัน